หน่อยโอเคโอเคเบ่งสองข้างเบ่งสองข้างโอ้โหดีดีดีเปลี่ยนท่าค่ะเปลี่ยนท่าค่ะ อ๋อ โอเคโอเคเปลี่ยนท่าค่ะท่ามองเครื่องบินค่ะท่ามองเครื่องบินหน่อยค่ะโอ้โหหล่อสุดๆไปเลยค่ะโอ้บินค่ะบินค่ะทำมือบินโอ้โห โอเคทำท่าโอเคค่ะโอเค I love you 사랑해요 ทำขาลิงนะคะขาลิง โอ้โหโอ้โห <laughs> โอเค mini heart ค่ะ mini heart นะคะ ส่งจูบ โอ้น่ารักมากค่ะเก๊กหล่อหน่อยค่ะเก๊กหล่อหน่อยค่ะ
เก๊กหล่อไม่เป็น
โอเคค่ะ ค่อยๆลงนะคะค่อยๆลงนะคะโอ้โห กลัวเหยียบหินโอ้โหกลัวเหยียบหินโอ้โห ผ่านมาบ๊ายบายหน่อยค่ะ